น้องลิชชี่นะคะ ตอนนี้ก็2 เดือนกว่าแล้วเนอะใช่ป่ะลูก เนอะ มา มาเลยครับ นี่นะคะ มาจากบ้านเนาะนายดีด็อกนะคะร่าเริงมาก มาดูกันเนาะว่าแบบ จะไหวไหมเนี่ย มา หน้าคุณแม่จะแตกไม่รู้อะ เดี๋ยวก่อนมานี่นี่ รอ รอก่อน รอ รอ อ่ะโอเค1 เมตรลูก เก่งมาก นี่ ลองฝึกเอาเอง ลองฝึกดูนะเนี่ย อ่ะ ไม่ได้ กระโดดไม่ให้กิน รอ อ่ะ โอเคค่ะ เก่งมากลูก เนาะเก่งสุดๆเลย เก่งมากครับอ่ะ นี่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  นี่นี่2 เดือนกว่านะ2 เดือนกว่าหนูก็พอทำได้แล้วนะ รอ รอ วันนี้มา เก่งมาก ทำได้ก็ลูบหัวหน่อยเนาะ เก่งมากลูกเนาะ ทำดีมากลูก โอ้โห อ่ะ ไม่ได้ กระโดดไม่ได้ อ่ะ รอ รอ รอก่อน รอ รอ มานี่ มานี่ มาออกกล้องหน่อยลูก รอ ไม่ได้ ไม่ให้ไม่กิน รอ โอเค เพราะหมาจะสมาธิสั้นนะคะ ถ้า เขาทำได้แป๊บหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยก็ให้รางวัลเขาเลยเนาะ เขาจะได้รู้ว่า ถ้าทำงี้ฉันจะได้ของกินเนาะ ฝึกทีวันละอย่างเนาะ อันนี้เพิ่งลองฝึกเมื่อวานนี้เองเลยรู้สึกแบบว่า ดีใจจังเลย ฝึกได้นิดหน่อยก็ยังดีเนาะ มา อ่ะ มานี่ รอ อ่ะ 1 เม็ด เก่งมากลูก ลูกใครวะเนี่ย ฝึกขอมือดีกว่า ขอมือลูกยังทำไม่ได้เลยลูก อ่ะ ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือ อาม1 เมตร เก่งมากค่ะ เดี๋ยวแม่หน้าแตกนะลูก ออก Socialcam ด้วยนะ อ่ะ ขอมือ ขอมือข้างนี้ มือข้างนี้ ไม่เอา มือข้างนี้ เออ ไว้ เก่งมาก เก่งชุดๆเลย ลูกใครวะเนี่ย อ้าว อันนี้ ไม่ได้ ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน รอ 1 เม็ด โอเคค่ะลูก และก็เพื่อนๆที่เพิ่งเลี้ยงลูกสุนัขนะคะ ก็ลองค่อยๆฝึกน้องเขาดูเนาะ ฝึกด้วยความรักเนาะ แล้วก็ ลองใส่ใจเขาเหมือนคนแหละ เขามีจิตใจ มีชีวิตจิตใจเหมือนคนนะคะ ก็อยากให้เขารักมากๆ ก็อยากให้ คนที่รักสุนัขก็ใส่ใจดูแล อย่าปล่อยเขาทิ้งขว้างเนอะ ไม่ว่าบางคนเขาเห็นตอนเด็กๆเนี่ยน่ารัก แต่พอตอนโตปุ๊บมันตัวใหญ่หรือว่าไม่น่ารัก หรือว่าพอเลี้ยงแล้วเบื่อไม่มีเวลานี่ก็อยากให้คิดดีๆก่อนที่เลี้ยงสุนัขนะคะ เพราะว่าสุนัขก็เหมือนคนน่ะ มีจิตใจเหมือนกันเนอะ หิว ร่าเริง อึเยี่ยวได้หมด แต่แค่พูดไม่ได้เท่านั้นเองเนาะ แต่เขาก็มีความรู้ แล้วก็มีความรักให้กับเราเนอะ แล้วก็ซื่อสัตย์จนวันตาย ก็อยากฝากแง่คิดดีๆเนอะ มา โชว์คนสุดท้ายหน่อยลูก อ่ะ รอ มานี่ อ่ะ มาตรงนี้ มานี่ มานี่ เออ โอเค อ่ะ รอ รอ อ่ะ โอเค 1 เม็ด เจอชา บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายคุณลูกมา บ๊ายบายเพื่อนๆ บ๊ายบาย